เช้าดูวู้ดดี้
อรุณสวัสดิ์ครับต้อนรับเข้าสู่เช้าวันใหม่วันนี้วันจันทร์ที่ สามสิบ เมษายนนะครับเช้านี้สดๆร้อนๆเลยแหละครับใครได้ดูบ้างเมื่อคืนนะกับการประกาศ The Star คนที่ แปด นะครับสุดท้ายเขาคนนี้ก็ได้ไปมาดูกันดีกว่าอีกครั้งหนึ่งครับ
สตาร์คนใหม่ของเมืองไทยได้แก่ ขอแสดงความยินดีครับ โดมครับ
โดมนะครับเมื่อวานนี้ คือ The Star คนที่ แปด ของบ้านเรานะฮะเอาละครับคุณผู้ชมจะได้พบกับ The Star คนใหม่แน่นอนโดม The Star แปด เขาคนนี้จะมาพร้อมกับแกงส้ม รองแชมป์ The Star ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับที่นี่ที่แรกเท่านั้นใครที่มีคำถามอยากจะถาม The Star ก็ส่งมาได้ทาง เอส เอ็ม เอส ของเรา สี่ตองหนึ่ง เก้าเก้าเจ็ด ได้เลยนะครับและมีอีกหนึ่งเรื่องนะครับคุณผู้ชมเด็กผู้ชายอ้วนครับ ที่หนักหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลกรัมเดี๋ยวดูภาพนี้หน่อยแล้วกันเขาใช้เวลาเพียงแค่แปดเดือนเท่านั้นคุณผู้ชม เขาลดน้ำหนักนะครับไปได้ถึงเจ็ดสิบสี่กิโลเดี๋ยวดูภาพ before นี่คือภาพก่อนนะครับและตอนนี้เขาหนักเพียงหกสิบหกกิโลกรัมเท่านั้นเรื่องจริงนะฮะเดี๋ยวอยากจะให้ทุกๆท่านได้เห็นนี่คือกางเกง และเสื้อนะครับนี่คือกางเกงและเสื้อของเขาจริงๆนี่ใหญ่มากคุณผู้ชมหนักร้อยกว่าโลนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเสื้อใหญ่ไหมฮะใหญ่มากครับใหญ่มากลดน้ำหนักไปได้นะครับเจ็ดสิบกว่าโลนะฮะใช้เวลาแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้นแต่ที่สำคัญที่สุดเลยเทคนิคที่เขาใช้ลดนั้นไม่มันเป็นเทคนิคที่แปลกมากนะเดี๋ยวเช้านี้เราจะแนะนำให้คุณผู้ชมฟังกันนะครับลองฟังกันดูเผื่อจะนำไปปรับปรุงใช้กับชีวิตของคุณได้นะครับเขาจะมาเผยเคล็ดลับการลดน้ำหนักโอ้แบบสบายๆไม่หักโหมนะให้ฟังกันสดๆกลางรายการเราในเช้าวันนี้แต่ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับเป้ยปานวาดหน่อยดีกว่านะครับและผู้กองป๊อปนะเรือเอกนิธิบุญรัตน์กลิ่นนะฮะที่เข้าพิธีงานแต่งตามประเพณีของ ศาสนาอิสลามเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับแม่ต้องขอบอกว่าเป้ยสวยมากๆนะครับกับชุดเจ้าสาวแบบศาสนาอิสลาม นะจนนักข่าวหลายๆคนนั้นแซวว่านี่เป็นครั้งแรกเลยแหละครับคุณผู้ชมที่เป้ยแต่งตัวมิดชิดที่สุดนะครับเหลือแต่ใบหน้าเท่านั้นเออจริงๆเนี่ยไม่ต้องแต่งตัวเซ็กซี่ก็สวยได้นะครับและตอนนี้เป้ยก็มีชื่อมุสลิมแล้วนะครับด้วยเป็นภาษาอาหรับชื่อว่านูตไอนานูตไอนาซึ่งแปลว่ารัศมีแห่งดวงตาเพราะวันนั้นดวงตาของเป้ยสวยจริงๆแหละครับแต่วูดดี้ว่าวันนั้นเนี่ยมีรัศมีที่เข้าตาผมเหมือนกันนั่นก็คือดูภาพนี้ครับดูภาพต่อจากนี้ไปนะครับนี่เลยฮะนี่เลย แหวนเจ้าบ่าวเจ้าสาวเม็ดใหญ่มากคุณผู้ชมโอ้โห นั่นมันเพชรเหรอครับเนี่ย ใหญ่กว่าตาเป้ยอีกนะครับและทั้งคู่นั้นจะมีพิธีฉลองมงคลสมรสอย่างยิ่งใหญ่ครับในวันที่สองมิถุนายนนี้อีกด้วยนะครับเสียดายอ่ะ ไม่ ไม่โสดไปแล้วอีกหนึ่งนะครับคุณผู้ชมนะครับ และคุณผู้ชมครับจำได้ไหมครับว่าเมื่อวานนี้ในปีที่แล้วเป็นวันอะไรนะครับผมมั่นใจว่าคุณคงจำไม่ได้แน่นอนเมื่อวานนี้ในปีที่แล้วก็คือวันเสกสมรสของเจ้าชายวิลเลียมและเจ้าหญิงเคทนะครับที่ตอนนี้ก็ครบรอบหนึ่งปีไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหไวมากๆโอ้โหเมื่อปีที่แล้วเจ้าหญิงเคทยังเป็นแค่นางสาวเคทมิดเดิลตันอยู่เลยนะครับแต่ตอนนี้พระองค์ได้กลายมาเป็นเจ้าหญิงเคทอย่างสมบูรณ์แบบผู้คนทั่วโลกต่างชื่นชมในพระจริยวัตรของพระองค์นะผมว่านะฮะเจ้าหญิงเคทเนี่ยแหละครับคือเจ้าหญิงไดอาน่าคนใหม่จริงๆนะไม่ว่าพระองค์จะเสด็จไปที่ไหนสื่อทุกสื่อเนี่ยต่างจับตามองว่าพระองค์เนี่ยจะทำผมทรงอะไรนะครับแต่ตัวแต่งตัวแบบไหนนะครับใส่เครื่องประดับอะไรนะจนกูรูแฟชั่นชั้นนำจากทั่วโลกต่างยกให้เจ้าหญิงเคทเป็นหนึ่งในผู้นำเทรนด์แฟชั่นของโลกโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมว่าพระองค์สวยจริงๆนะครับยิ่งดูก็ยิ่งสวยสวยเหมือนนางงามเลยแหละครับ เข้าเรื่องพิธีฉลองครบรอบหนึ่งปีของพิธีเสกสมรสของทั้งสองพระองค์กันหน่อยดีกว่านะครับทางสื่ออังกฤษเนี่ยได้รายงานมาว่าทั้งสองพระองค์เนี่ยเสด็จไปฉลองเป็นการส่วนพระองค์ที่บัลมอรัลนะพระราชวังส่วนพระองค์ของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองที่ประเทศสกอตแลนด์เพื่อเป็นการรำลึกนะความเรียกว่าความหลังของทั้งคู่เมื่อครั้งยังเป็นนักเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเซนต์แอนดรูส์ที่ประเทศสกอตแลนด์อีกด้วยนะครับหลายๆคนฟังแล้วก็อิจฉาอย่างอยากแต่งงานบ้างนะครับแต่ยังไงนะฮะก็ถ้าผมเองก็ยังหาใครไม่ได้เลยตอนนี้นะฮะก็ขอถวายพระพรให้ทั้งสองพระองค์รักกันไปนานๆแล้วก็มีทายาทไวๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพระโอรสหรือพระธิดานะครับต้องน่ารักแน่ๆเลยนะครับแปดโมงเช้ากับอีกหกนาทีครับพี่น้องชาวไทยอีกสักเรื่องหนึ่งครับก่อนไปชมเนื้อหารายการในวันนี้คุณผู้ชมยังจำได้ไหมครับที่ทางรายการเราได้นำเสนอโครงการนะครับบูรณะปฏิสังขรณ์สถานที่ประสูติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ลุมพินีสถานประเทศเนปาลนะครับได้ข่าวว่าโครงการนี้เดินทางมาถึงเฟสที่สามแล้วนะครับซึ่งคนที่จะอธิบายนะครับโครงการนี้ได้ดีที่สุดคงเป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจากประธานคณะกรรมการดำเนินการโครงการนั่นก็คือคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ที่มาเคยร่วมรายการกับเราแล้วนะครับอรุณสวัสดิ์ครับคุณหญิงสุดารัตน์ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณวูดดี้
ต้อนรับกลับสู่รายการของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อเช้าตื่นกี่โมงครับเนี่ย
ค่ะยินดีค่ะ ก็ต้องตื่นเช้าเป็นพิเศษค่ะ
หลายตีเหมือนกันในเช้าวันนี้แต่ขอบคุณที่มาร่วมรายการอีกครั้งนะครับ
ต้องขอบคุณคุณวูดดี้ค่ะ
โครงการนี้ต้องขอบอกนะครับเดินทางมาถึงเฟสที่สามแล้วแหละครับคุณผู้ชม เฟสที่สามแล้วโอ้โหไวมากเลยเราเพิ่งคุยกันเมื่อไม่นานนี่เอง
ค่ะ ปีที่แล้ว
เป็นยังไงบ้างอัปเดตให้ฟังหน่อยสิครับล่าสุดเป็นยังไงครับ
ค่ะก็อยากจะ อัปเดตให้คุณวูดดี้และแฟนๆคุณวูดดี้ฟังว่าจากที่ได้ช่วยกันนะคะด้วยจิตศรัทธาในการที่จะ
ครับ
ถวายเป็นพุทธบูชาเพราะถือว่าครั้งนี้เป็นครั้งประวัติศาสตร์ในการบูรณะ ตั้งแต่พระพุทธเจ้าปรินิพพานเนี่ยครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม
ครับ
และประเทศไทยเป็นประเทศแรกที่ได้รับอนุญาตนะคะ
ครับ
เราก็ไม่ทราบว่าอีกเมื่อไหร่ที่คนไทยจะได้มีโอกาสนี้อีกนะคะเพราะว่าตั้งแต่ปรินิพพานมา
ครับ
สองพัน กว่าปีการบูรณะครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่สามเท่านั้นเองนะคะ
ครับ
ก็เฟสแรกและเฟสที่สองเสร็จแล้วคือทำทางเดินรอบจุดที่พระพุทธเจ้าประสูติหรือว่าเรียกว่าวิหารมายาเทวีความยาวประมาณห้าร้อยเมตรเสร็จแล้ว
ครับ ครับ ว้าว
แล้วก็ลานปฏิบัติธรรม กับลานลานสักการะเนี่ยเราจะทำห้าลาน
อืม
นะคะแต่ เราทำเสร็จแล้วว่าสี่ลานนะคะนี่คือภาพของของสภาพก่อนการบูรณะนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ ที่สี่ลานเนี่ยอีกลานหนึ่งเรายังไม่ได้ทำเพราะว่าขุดไปแล้วก็ไปเจอไปเจอโบราณสถานนะคะก็เลยต้องยุติก่อนให้ให้ทางยูเนสโกมาสำรวจก่อนนะคะ
โอ้ ครับ ครับ
ก็ต้องถือว่าเป็นครั้งแรกจริงๆอันนี้ภาพที่บูรณะแล้วนะคะเป็นทางเดินที่บูรณะเสร็จแล้วจากทางเดินสภาพเมื่อกี้นี้
ว้าวว้าว ครับ
นะคะความยาวทั้งหมดห้าร้อยกว่าห้าร้อยกว่าเมตรนะคะ
มันเป็นความน่าภูมิใจจริงๆว้าว
อันนี้คือลานลานหน้าเสาหินอโศกแล้วก็หน้าวิหารมายาเทวีนะคะจากที่คนต้องไปนั่งกับพื้นดิน
โอ้โห ครับ
เป็นโคลนในยามหน้าฝนเป็นฝุ่นในหน้าแล้งเนี่ยก็จะมีที่ทางที่ให้เข้าไปนั่ง
ครับ
สวดมนต์นั่งเจริญจิตภาวนาดีๆนะคะ
ครับ ถ้าพี่น้องชาวเนปาลเนี่ยเขารู้กันไหมครับว่าเราคนไทยเนี่ยกำลังบูรณะปฏิสังขรณ์สถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้าอยู่
ทราบค่ะ
ทราบ
ทราบค่ะแต่ก็เป็นที่ยินดีของเนปาลที่ศาสนาประจำชาติเขาไม่ใช่พุทธ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในแต่พุทธมากขึ้นเรื่อยๆนะคะเขาก็มีความยินดีแล้วก็น่าปลื้มใจตรงที่วันที่ไปทำพิธีพุทธาภิเษกแผ่นทอง
ครับ ครับ
เป็นงานใหญ่เลยพระสงฆ์ทั้งหมด เก้าชาติเนี่ยนั่งอยู่ในวิหารเนี่ยร้อยแปดรูปเนี่ยนะคะ
ครับ
ตอนมาเวียนเทียนเนี่ยดิฉันก็ไม่แน่ไม่ไม่ทราบเลยว่าโอ้มีประชาชนชาวเนปาลเนี่ยที่เข้ามารอพิธีของเราเนี่ย
ครับ
หลายร้อยคน
โอ้โห
พอออกมาจากวิหารแล้วมาเดินเวียนเทียนเดิน ใส่สารีเดินกันเยอะไปหมดแล้วบอกว่าเขาบอกเขาดีใจ
อืม ครับ
ที่มีคนมาบูรณะที่ประสูติเหมือนกับเราได้แสดงความกตัญญูต่อพระพุทธเจ้า
หลายๆคนที่ติดตามชมอยู่ในครั้งนี้คงอยากจะทราบว่าแล้วต่อจากนี้ไป
ค่ะ
มันจะยังไงต่อครับพี่หน่อย
จากนี้เราก็จะทำเฟสที่สามนะคะ
ครับเฟสสามครับ
ค่ะเฟสที่สามก็คือเอ่อคือเขาจะให้เขาจะเปลี่ยนทางเข้าเป็นเข้าด้านด้านด้านกลางเลย
ครับ
ตรงอุทยานลุมพินีเนี่ยเรียกว่า Sacred Garden เนี่ยนะคะจะมีเนื้อที่ทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อยไร่นั้นจากตรงไฟสันติภาพเนี่ยตรงกลาง
ครับ ครับ
จุดตรงกลางเลยเนี่ยจะต้องเดินเข้าไปหนึ่งกิโล
อืม
นะคะเราก็จะทำถนนทางเดินพร้อมพร้อมทางเท้าแล้วก็ปลูกต้นไม้ให้ร่มรื่นปูด้วยกระเบื้องเทเลคอตตานะคะแล้วก็ทำอาคารเนี่ยที่เห็นเนี่ยนะคะเรียกว่าเป็นอาคารอเนกประสงค์เพื่อที่จะเป็นอาคารที่
โอ้
มีสถานพยาบาลฉุกเฉินอยู่ในนั้นด้วยแล้วก็เป็น
ครับ
information center เป็น exhibition center นะคะตรงทางเข้าแล้วก็ต่อไปก็จะทำอาคารห้องน้ำ
โอ้ ครับ
แล้ว สิ่งที่สำคัญคือเราจะหล่อพระพุทธรูป
ครับ
เบบี้บูดาหรือว่าพุทธเจ้าปรางประสูติเนี่ยนะคะเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการบูรณะครั้งที่สามในประวัติศาสตร์โลกนะคะ
ครับ ครับ โอ้โห
ว่าเกิดขึ้นด้วยศรัทธาของพี่น้องชาวไทย
ครับ
แล้วก็เกิดขึ้น ด้วยความจงรักภักดีที่ทำถวายเป็นพระกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ครับ
จะทำด้วยบรอนซ์ซึ่งจะอยู่เป็นพันพันปีเหมือนกับเสาหินอโศก
โอ้เอาละครับตอนนี้หลายๆคนคงถามต่อแล้วละครับว่าพี่น้องชาวไทยจะสามารถร่วมกันทำบุญใหญ่ได้ยังไงบ้างนะครับตอนนี้
อ่า ค่ะ ค่ะก็เราจะเราได้มีโอกาสเปิดโอกาสวันพรุ่งนี้วันแรกนะคะที่จะเปิดโอกาสให้มีการทำบุญร่วมแผ่นทองเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ ว้าวนี่
เป็นแผ่นทองที่ทำขึ้นพิเศษความพิเศษมีสองส่วนก็คือส่วนที่หนึ่งเป็นแผ่นทองที่มี
ครับ
ความศักดิ์สิทธิ์เพราะว่านำไปพุทธาภิเษกที่ลุมพินีสถาน
ครับ
นะคะตรงจุดที่พระเจ้าประสูติในวิหารมายาเทวีแล้วก็ในรูปจะเห็นว่ามีสอง part นะคะ part ล่างนะคะ
ครับ
part ล่างตรงนี้นะคะ
ครับ
จะจะเป็น part ล่างตรงนี้จะเป็น คำจารึกอาสภิวาจาพระพุทธเจ้าที่บอกเราเป็นผู้เลิศที่สุดเราเป็นผู้ประเสริฐที่สุดเราเป็นผู้เจริญที่สุดนั้นเนี่ยให้ตัดเก็บไว้บูชาด้านบนก็เขียนชื่อวันเดือนปีเกิดแล้วก็ส่งข้างในในนี้นะคะพอไปเซเว่นจะได้ได้ทั้งเล่มนี้ให้ทราบว่าบูรณะอย่างไรด้านในจะมีซองก็ใส่ซองนะคะตัดใส่ซองแล้วก็ส่งไปรษณีย์ไม่ต้องเสียค่าสแตมป์
ครับ อืม ครับ ครับ อ๋อ อ๋อ ในเซเว่นจะมีครบทุกอย่าง
เซเว่นเซเว่นกับไปรษณีย์ไทย
เซเว่นกับไปรษณีย์นี่แหละครับ
แต่แต่ว่านี่คือพระค่ะเป็นเป็นพระจำลองเป็นพระ
ครับ
พระเหรียญนะคะพระพุทธเจ้าน้อยเนี่ยอันนี้อยู่มีให้ทำบุญนะคะที่ไปรษณีย์ไทย
ครับ ครับ
นะคะ ไปรษณีย์ไทยทุกสาขานะคะก็ไปสอบถามกันได้แล้วมีคำแนะนำว่าส่วนที่ part ที่ตัดเนี่ยเดี๋ยวนี้วัยรุ่นเขาชอบทำแบบนี้แล้วก็ใส่ใส่เป็นเชือกห้อยนะคะ
ครับ ครับ อ่า ครับ
นี่วัยรุ่นเขาทำมาให้
อ๋ออันนี้เอามาให้วัยรุ่นอย่างผมเหรอครับพี่หน่อย
อ่าค่ะใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้
นี่ค่ะนี่ค่ะอ่ามีค่ะ
ขอบคุณครับ
นี่ค่ะมีนี่ค่ะอ่า
โอ้ ห้อยได้เลยเก๋มากเก๋มากเลยนะครับนี่เจ๋งจริงๆเอาละครับเยี่ยมเลยนะฮะอย่าลืมแวะไปที่เซเว่นและไปรษณีย์ไทยนะครับสอบรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับโครงการนี้แล้วกันนะครับเอาละครับพี่หน่อยขอบคุณมากที่ทำโครงการดีๆนี้ขึ้นมาจะย้ายไปอยู่เนปาลหรือยังครับเนี่ยรู้สึกไปบ่อยมากเลย
อ่า ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณมากโมทนาบุญค่ะ ใกล้ละ ใกล้ละ
ขอบคุณมากครับที่มาร่วมรายการกับเราในเช้าวันนี้นะครับ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
พูดถึงเรื่องบุญทำบุญแบบนี้นะอิ่มเอมกันแต่เช้าเลยนะครับแปดโมงเช้าสิบสามนาทีช่วงหน้าห้ามพลาดแน่นอนครับพบกับ The Star คนใหม่ของเมืองไทยโดม The Star แปดพร้อมแกงส้มรองแชมป์ที่จะมาเจอคุณผู้ชมเป็นครั้งแรกก่อนใครๆห้ามเปลี่ยนช่องเด็ดขาดพักกันแป๊บหนึ่งครับ